มาแล้วนะ จากคำถามพรานมิตรไปไหน พอเห็นหน้าปุ๊บก็จับแหกแล้วเนี่ย <laughs> เอา ไปนี่ ดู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 อุ้ยมีช็อตแล้วครับอุ้ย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  อุ้ย อุ้ยตัวนี้โตเลยนะพาน นี่ อุ้ยคันถอนเลยครับ ดูเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้พามาเปิดหมายนี้เราเคยมาแล้วครับครั้งหนึ่งแต่ว่า อาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศกันทั่วๆนะครับ วันนี้จะมาเปิดบรรยากาศหมายนี้ให้ทั่วเลยเนาะ ก็ถือเป็นหมายใหม่อีกมุมหนึ่งแล้วกันครับผม นี่ วันนี้ผมนัดนายพรานไว้คนหนึ่งครับ เราจะมาปักเบ็ดกัน แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีเหยื่อครับ เดี๋ยวหาเหยื่อซะก่อน ไปเริ่มกันครับผม เอานี่ใครครับ อ้าว สวัสดีครับนายพราน <laughs> นี่ มาแล้วนะ จากคำถามพรานมิตรไปไหน อ่ะ เดี๋ยวเราหาปลาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยอธิบายกันนะอ่ะ
เดี๋ยวทอดปลาก่อน
<laughs> นายพรานคนกันเองครับ พอเห็นหน้าปุ๊บก็จับแหกแล้วเนี่ย <laughs> เอา ไป นี่ signature ของพรานมิตรนี่ต้องปักเบ็ดชะโดกับทอดแหเนี่ยนะนายพรานนะ <laughs> หากินกับแหไม่มีพลาดครับนายพรานนี่
แน่นอน
แต่วันนี้ที่เราทอดกันเนี่ย เราจะไม่ได้เอาปลาใหญ่ใช่ไหมนายพราน แต่ถ้ามันได้ก็เอาเนาะ
จับไม่ได้ใหญ่แต่มันจะโดนใหญ่เนี่ย
<laughs> เอาละ เราจะหาพวกลูกปลาหมอเทศลูกปลากระดีครับ เอาไปทำเหยื่อกัน แต่เดี๋ยวดูด้วยเผื่อได้ใหญ่ๆก็เอาแหละ
หลุดไปแล้วมั้ง
เหรอ
ตกแหสันเลย
จริงเหรอ เฮ้ย ปากแรกก็เอาเลยเหรอ นายพรานบอก กระตุกแหสั่นเลยครับ
เพราะว่าไม่ได้งงไง
ทอดสาวอะนะ
น่าจะหลุดแล้ว
จะมีพวกปลากระดีพวกปลาหมอเทศนะครับทุกคน ใครอยากเจอพรานมิตรนี่มาแล้วนะ <laughs>
ไปแล้ว
พอมีไหม
จริงๆค่อยได้กดจ้วงหมด
เหรอ มุดไปแล้วเหรอ
ไปแล้วบ้าง
อ้าว มาพอได้ครับ อ้าว นี่
ไอ้คนไรเนี่ย
เอ้ยยังกง ปลาขยงกงครับ อุ้ยของหายากในพาน
เหรียญกงอะ
นี่แหละ โอ้โหตัวเด็ดเลย ถ้าใครรู้จักนะมันจะเป็นปลาน้ำก่อยครับ ปลาขยงปลาขยง เอ้า อุ้ยแล้วตัวใหญ่ด้วย เนี่ย ของเด็ดครับนี่ เราพยายามหาหลายๆครั้งแล้วนะครับ ว่าตรงไหนมันมีอยากไปถ่ายคลิปเนาะ แต่ว่าหาไม่ได้เลยครับ ปัจจุบันมันหายาก แม่วันนี้พานมิตรเอาตัวใหญ่มาโชว์ซะแล้วนี่ แล้วก็ยัง <laughs> นี่ทุกคนดู กุ้งโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยครับ เอาแหม ในพานมาอยู่ที่ใหม่นี่ของหลากหลายเลยนะนี่ นี่อันนี้ปลากระดี่ที่เราอยากได้ทำเหยื่อกันครับ เอามีทั้งกุ้งมีทั้งปลา เอ๊ะในพานเดี๋ยวไว้ทำเบ็ด
เยอะ
ตกกันดีกว่านะ
ลองดู
ปลาขยงกุ้งอะครับ หายากหายาก
นี่เขาเรียกแยงกง
ใช่ใช่ใช่ นี่แหละคือ
เห็นเป้ากับปลากดอย่างเดียว
เอ้ย เนี่ยคือต้นตำรับปลาน้ำก่อยสุดเด็ดเลยในพานขยงกงเนี่ย โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยช่างณเดชน์อยู่ที่ บ้านสวนของพรานมิตรนะครับขออนุญาตบอกก่อนเลยก็คือเป็นบ้านสวนของเจ้านายเนาะที่พรานมิตรมาดูแลสวนใช่ไหม ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆนะครับตอนนี้นี่ หลายๆคนถามว่าพรานมิตรไปไหน พรานมิตรเนี่ยเขามา รับงานดูแลสวนเจ้านายเนี่ยมันเป็นสวนใหม่เนาะนายพราน
สวนใหม่
ก็ เอาต้นไม้ต้นอะไรมาลงช่วงนี้เนี่ย พรานมิตรจะไม่ค่อยว่างครับเพราะว่า สวนเพิ่งลงใหม่อ่ะก็จะมีงานปลูกต้นไม้ลงต้นไม้ใหม่เนี่ยเยอะแยะเลยเนาะ
ลงเยอะ
เพราะว่าสวนนี้เขาทำเป็นสวนแบบ สวนไอ สวนผสมอ่ะไอโคกหนองนานะนายพราน เขาก็เลยจะ งานค่อนข้างจุกจิกครับแต่ว่า เดี๋ยว พอปลูกต้นไม้ต้นอะไรให้มันเต็มพื้นที่แล้วก็อยู่ดูแลปกติเนี่ย นายพรานถึงจะมีเวลา ว่างที่ จะออกมาเริ่มทำคลิปได้ใช่ไหมตอนนี้ก็อัดงานสวนซะก่อนเนาะ
ก็อีกนาน
เพราะว่า
อยู่กว่าจะได้
และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ยังไม่ลง Wi-Fi
ยัง
เพราะฉะนั้นทำคลิปตัวเองก็ยังไม่ได้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวต้องให้นายพรานลง Wi-Fi ซะหน่อยครับแล้วก็ ส่วน นายพรานที่จะมาออกช่องเราเนี่ยก็ต้องรอให้ งานตรงเนี้ยมันมีเวลาแล้วเนาะนายพรานเนาะ
มีเวลาก่อนอ่ะ
ใช่หลายๆคนก็จะถามว่าพรานมิตรไปไหนนะครับ คือที่พรานมิตรมารับงานนี้เนี่ย เพราะว่า งานนี้เนี่ย สามารถ ทำแล้วก็ถ่ายคลิปได้ด้วยนะนายพรานเนาะ
ได้
แล้วสวนผสมเนี่ยมันมีจุดที่ให้นายพรานถ่ายทำวิดีโออีกเยอะแยะมากมายเลย มันก็เลย ทำให้มีประโยชน์กับการมารับงานนี้และอีกอย่างหนึ่งมาอยู่ตรงนี้เนี่ยพรานมิตรเขาได้ เงินเดือนแบบประจำอ่ะนะเป็นเงินประจำเนาะนี่นี่นี่ดู อย่างนี้ครับขยงกุ้งนี่ โอเคเดี๋ยวเอาไว้ หาเบ็ดมาตกกันครับตกมันมากๆขยงกุ้งนี่ ก็มาต่อที่ว่า ได้เงินเดือนจากตรงนี้เนี่ยเป็นเงินเดือนประจำใช่ไหมนายพราน
ได้เงินเดือนประจำ
แล้วเดี๋ยวมีเวลาทำคลิปอีกทีเนี้ยก็จะได้รายได้2ทางใช่ไหมมันก็มีประโยชน์ทุกอย่างก็คือ location ถ่ายก็เยอะ แล้วก็มีเงินเดือนประจำแล้วก็ยังทำคลิปได้อีกครับอนาคตเนี่ย พรานมิตรก็เลยเลือกมาลงมา รับงานนี้นะครับก็ ผมก็จะทำคลิปอธิบายแบบนี้ไปเลยเพราะว่าหลายๆคนผมตอบทางคอมเมนต์ว่าพรานมิตรไปไหนบางทีมันก็เยอะจัดครับตอบกันไม่หมดไม่สิ้น ก็เนี่ยนะครับให้รู้ว่าพรานมิตรไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่นี่แหละใช่ไหม
ยังอยู่นี่แหละ
<laughs> แต่แค่ขยับขยายครับยังไม่มีเวลา โอเคก็เดี๋ยวผมขอเก็บ ปลาเหยื่อกับพรานมิตรสักพักหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวไปต่อที่บรรยากาศตอนปักเบ็ดกันเนาะ ทอดอยู่ 2-3 ทีนะ นี่ กุ้งครับ แล้วก็ได้ปลาอย่างที่บอกครับนี่ ปลานิลไซส์ฝ่ามือนี่ แม่ไซส์กำลังทอดเลยนะนี่ แม่พื้นที่ที่นายพรานอยู่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับผมแล้วเราได้ปลาขยงกงกัน2ตัว ก็เดี๋ยวต่อไปไปปักเบ็ดกันครับ ได้เหยื่อแล้วก็ เริ่มปฏิบัติการนะ ใกล้จะมืดแล้วนะครับตอนนี้นี่ เอานี่ทุกคน มาดูบ้านหลังน้อยของพรานมิตรครับ <laughs> นี่แหละ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่าพรานมิตรเขาอยู่ตรงนี้นี่ <laughs> นี่ เจ้านายยกบ้านให้ใหม่เป็นบ้านน็อกดาวน์แล้วก็มาต่อเติมด้วยครับนี่ บ้านหลังน้อยของพรานมิตรนะ นี่ ฝากทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ <laughs> หลายคนก็ห่วงพรานมิตรนะครับเคยออกคลิปออกอะไรด้วยกันนี่แล้วบรรยากาศนะ
ไม่ได้หนีไปไหน
นี่
ยังอยู่เหมือนเดิม
ไปอยู่ไหนก็แล้วแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์หากินนะนายพราน
เบ็ด
<laughs> วันนี้เราจะเอากันสักกี่คัน20ได้เนาะ
แห นี่มีกี่คันก็ไม่รู้ แต่มีที่ปักอยู่นู่นอีก
แล้วเดี๋ยว อ๋อมีปักแล้วด้วยเหรอ
ปักอยู่นู่นนี่เกือบ10 กว่าคันนะอยู่นู่น
นี่ แล้วตรงนี้ครับนี่ location แบบนี้นี่ ที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น ร่องรางน้ำเนี่ยรอบสวนเลยครับสวยมากๆแล้วก็ มีสระน้ำนี่ สระน้ำจืดสีฟ้าครับเนี่ย ข้างหน้านี้ ปลูกต้นมะพร้าวรอบเลยครับเนี่ยมะพร้าวชุดเนี้ยเขาเพิ่งเอามาลงใหม่นะ นี่เป็นสระน้ำจืดครับตรงนี้ แล้วก็ไกลๆนู้นเขา ทำเป็น นาข้าวด้วยพอเดินหลุดสระน้ำจืดมานี่จะเป็นทุ่งนานี่ แต่ว่าเขาเพิ่งมาตีร่อง ยกคันครับก็ต้องปล่อยให้มัน ปรับสภาพนานหน่อย ให้น้ำมัน จืดซะหน่อยครับแล้วเดี๋ยวจะ เริ่มทำเป็น ทุ่งนาข้าวเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำครับนายพรานเดินไปนู่นละ คลิปนี้ช่างณเดชน์จะถ่ายยาวนิดนึงนะครับส่วนหนึ่งก็ อยากอธิบาย เกี่ยวกับ เรื่องที่นายพราน หายไปพักใหญ่ครับผม <laughs> แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ เห็นพรานมิตรกันนานๆหน่อยนะคลิปนี้ก็จะเก็บละเอียดละเอียดหน่อยครับ เนี่ยเป็นจุดที่แมคโครตีรากไม้ตีอะไรครับ เดี๋ยวแห้งก็จะก่อไฟเผา ช่างณเดชน์ยังชอบมากเลยนะสวนนี้ ทำเป็นโคกหนองนาครับเดี๋ยวนี้นี่ อยู่แบบ ไรนาสวนผสมอะครับ กับวิถี เรียบง่ายแบบเนี้ยเดี๋ยวนายพรานเขาจะมีงาน ถ่ายของเขาให้ดูเรื่อยๆตอนนี้นี่เหลือเรื่อง การลง Wi-Fi การติด Wi-Fi ครับเพราะว่าการทำช่องมันต้องใช้ สัญญาณ Wi-Fi นะ แค่ 3G 4G อย่างเดียวมันไม่พอครับในการ ตัดต่อคลิปอัปโหลดคลิป ช่องนายพรานก็เลยก็ต้องพักไว้เหมือนกัน พอมาปักในที่ที่ ตัวเองดูแลเนี่ย ปักไม่เก็บคันเลยนะนายพราน ไม่ต้องกลัวขโมยใช่ไหม เราดูแลเองปักเองไม่มีใครมาแย่งเนาะ
ต้องที่นี่ไม่มีใครเข้ามาแล้ว
<laughs> แล้วเมื่อคืนได้เท่าไหร่
มันขึ้นได้6 ตัว
6 ตัวเหรอปลาช่อนใช่ไหม
ท่อนล้วนๆเลย
อ้าวเดี๋ยวดูคืนนี้ครับจะพอได้ตัวบ้างไหม ในพานเนี่ยเขามาปัก2 คืนติดแล้วใช่ไหม
2 คืนติดแล้ว
คืนก่อนได้เท่าไหร่
เมื่อคืนก่อนก็ได้6เหมือนกัน
คืนก่อน6คืนเมื่อคืน6ใช่ไหม อ่ะคืนนี้อาจจะเหลือตัวหนึ่งหรือเปล่า <laughs> พอปักซ้ำๆกันเนี่ยมันก็จะ
ยังมี
ได้น้อยเนาะเพราะว่าตัวมันก็จะบางลงครับ แต่ว่าคลิปนี้จะไม่ได้มาเน้นปลาเท่าไหร่ฮะ มาเน้นคนหาปลาเนี่ย <laughs> ไม่งั้นบางทีตอบคอมเมนต์ไม่ไหวนะนายพราน <laughs> พานมิตรไปไหนพานมิตรไปไหน
เห็นอ่านคอมเมนต์อยู่ ถามหาอยู่
<laughs> ไม่ได้ไปไหนนะแต่ว่ายังติดเรื่องงานเนาะ
แต่ยังทำช่องเหมือนเดิมเลยติดเรื่องงานอยู่
<laughs>
เนี่ยเราจะไปหมู่มัวก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
เพราะว่าเขาให้เราดูแลเนาะ
ก็ให้เราดูแล
งานต้นไม้มันยังเยอะอยู่ครับ เพิ่งเป็นสวนลงใหม่มันก็จะวุ่นหน่อยเรื่องปลูกต้นไม้
เดี๋ยวเกิดหายไปแล้วมันก็เจ้าของก็มาแล้วแต่ตัวคนเฝ้าหายไปไหนอีก
<laughs> ต้องให้งานเรียบร้อยแล้วแล้วก็แค่อยู่เฝ้าอยู่ดูแลอย่างเดียวถึงจะแวบไปนู่นบ้างไปนี่บ้างเพราะว่า ยังมีน้าโอมที่เขาอยู่ดูแลได้ต่อถ้า พานมิตรไปทำคลิปใช่ไหม
ยัง พอเป็นคนแทนได้
ยังมีน้องสาวที่คอยเฝ้าให้ได้ครับแต่ว่า ตอนนี้อย่างที่บอกครับงานมันเยอะ
งานมันยุ่งเกินตอนนี้ ของตัวเองยังไม่ได้ทำเลย
<laughs>
ทำไม่ไหว
ปลากระดีเนี่ยเราก็จะเกี่ยวหลังนะนายพันนะ
เดี๋ยวหลัง
โอเค สวยงามครับ แล้วก็บรรยากาศนี่ พอถึงโค้งของที่แล้วนะมันจะงอแล้วครับนะ ที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะ สวยมากมี ร่องน้ำล้อมรอบเลยครับนี่ นี่ เป็นแบบนี้นะครับนี่ผมยืนอยู่ตรงมุมที่แล้วนะนี่ แล้วก็ไล่ไปทางนู้นนู่นนู่นนู่น บ้านในพานสีส้มๆนู่นครับนะ กี่ไร่เนี่ยในพานตรงเนี้ย 30-40 ไร่มั้งเนาะเนี่ยเนาะ
30-40 ไร่เลยมั้ง
อยู่สบายๆเลยครับ
มันกว้างอยู่อ่ะ
แล้วก็คนไม่พลุกพล่านเงียบสงบมากๆนะในพานเนาะ
ไม่มีใครเข้ามาหรอก
ไม่วุ่นวายกับใครครับ ก็เดี๋ยวผมถ่าย คันนี้อีกสักคันแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวตัดคลิปดีฝ่า เพราะว่าจะได้ไปช่วยในพานปัก ช่วยในพานเกี่ยวเหยื่อให้ครบนะครับ และเดี๋ยวจุดอื่นๆที่เราอยากจะเห็นอะไรสวยๆอยากจะถ่ายให้ดูเนี่ยก็รอตามดูกันเรื่อยๆนะครับผม เราจะเดินกันรอบคันเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะกู้ประมาณสักกี่โมงนะพันทุ่มครึ่งเนาะ
ขึ้นก็ได้
อ่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ ก็ได้เวลานะครับทุกคน มาครับมากู้เบ็ดรอบค่ำกัน ในพานดูคันนี้ ดูสายครับ
เอาขึ้นมาอยู่บนยอดไม้
แฝนอยู่ยอดไม้นะ <laughs> ต้องเปลี่ยนเหยื่อทิ้งไว้อีกครับ ดูสาย
มันสะบัดตัวมันลอยขนาดนั้นเลย
<laughs> โดนกัดไปครับนี่ ติดอยู่ยอดไม้นะปลาอยู่เปล่า <laughs> โอเค เปลี่ยนเหยื่อไว้อีกหนึ่งรอบครับแล้วเดี๋ยวไปดูคันต่อๆไป คันสุดท้ายนะครับ เหยื่อหมด กลางคืน รอบค่ำยังไงนะพาน
เราข้ามเป้า
ไม่หมานเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้เช้าครับผม
เดี๋ยวดูรอบเช้าอีกรอบ
มันไม่มีฝนเลยเนาะมันก็เลยจะไม่เก่ง และอีกอย่างหนึ่งนายพรานก็จัดมา2คลิปเต็มๆแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะไปครับ เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้เช้า กลับบ้านนอน ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ มาพบกันที่บ้านสวนพรานมิตรนะ เมื่อคืนพลาดนะนายพราน แล้วเช้านี้เป็นยังไงครับ
คันรุดออกมานู่นเลย
จริงเหรอ อุ้ยจริงด้วยทุกคน อุ้ยคันถอนเลยครับ
ผมขอลงไปเลย
อุ้ย อยู่ไหมนี่ กูยังนิ่งเหลือเกินครับ
ตัวอยู่บ้าง
ไอ้พ่อนี่น้ำไอ้ฟองอากาศยังขาวอยู่เลยนะเนี่ยเนาะ โอ้โหดูนะ ดูเลยครับ
เฮ้ย
อยู่ปะ หรือหลุด
ไปหาย หลุดไปแล้ว
โอ้โห แม่ เสียดายเสียดาย
ดึงคันถอนเลยเนาะ
เมื่อคืนเนี่ย มันก็กัดไปตูมหนึ่งเนาะ แต่ว่า <laughs> จับกล้องถ่ายไม่ทันครับ มันสะบัดหลุดไปหายก็เลยไม่ได้สักตวงเลยเมื่อคืน แม่ มาเช้านี่ดึงคันหลุดนี่มีไซส์แน่นอนแล้วนายพรานเนาะ
ไซส์มันเล็กนะเนี่ย
โอ้ยปักยังแข็งอ่ะ คันนี้ก็ กัดสะเบ็ดแฝนอยู่ตรงกลางคันนะเห็นไหมครับนะ ไม่ได้ตัวนะ แล้วนายพรานอยู่ตรงนั้น นายพรานเราติดเหรอ
มันก็น่าจะใช่ใช่ไหม
เหมือนจะตายเปล่าฮะ
ตาย
อุ้ยจริง ปลาช่อนเนาะ ตัวแรกของคลิปเลยครับนี่ ไซส์เหยื่อชะโดแล้วนายพรานนั่นเนี่ยนะ
ใช่จะโดเลยเนี่ย
เอาแล้วหากับข้าวหน่อย ให้ได้ปลาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกินกันที่นี่เลยใช่ไหมนายพราน <laughs> ใช้ได้แหละยังไม่นี่หรอก ดูเหงือกหน่อย เฮ้ยสียังโอเคอยู่เลย
ยังเอาได้อยู่
อ้าว ไปครับตัวแรกมาแล้วนี่ <laughs> เอาเนาะ เพราะไม่งั้นจบคลิปไม่ลงใช่ไหม
เอา
<laughs> ไม่ได้ปลาก็ไม่รู้จะจบคลิปทำกับข้าวยังไงครับ แต่อย่างที่บอกครับมันจะไม่ได้ เยอะมากมายเพราะว่าพานมิตรเองเขา ปักมา2คืนติดแล้วโดนไป12ตัวแล้วใช่ไหม
12 ตัวแล้ว
ตัวนี้นะเท่ากับเป็นตัวที่13เนาะ <laughs> อ้าว ไปครับไปกันต่อ มาต่อกันที่จุดนี้ครับนี่ เช้าเช้าฝนเพิ่งตกลงมาครับ เฮ้ สวยจริงๆครับบ้านสวนในพรานนี่ โอ้อยู่แบบนี้แหละครับ เขาถึงเรียกว่าวิถีแห่งความสุขนี่ เดี๋ยวในพรานเองเขาก็จะลงพวก ผักสวนครัวเอ่ยพวกผลไม้พวก พริกแตงกวาแตงโมอะไรเงี้ยเขาก็ ปลูกของกินไปด้วย หาปลากินก็ได้ครับกับข้าวกับปลาก็แทบไม่ต้องซื้อครับอยู่อย่างเงี้ย นี่แล้วไว้ ช่างเดชจะพามาอยู่เรื่อยๆเนาะเพราะว่า อยู่ทางนู้นเนี่ยให้นายพรานไปก็คงไปยากครับ ผมมาหานายพรานทางนี้ก็ยังพอนี่ยังมี กิจกรรมอีกหลายกิจกรรมครับที่หาได้จากล่องนี้นี่ ปลาไม่อด คันนี้เหมือนจะโดนอีกนะ เอ๊ะทำไมปลาในพานตายอีกแล้วเนี่ย
เอาอีก
ตัวไม่โตมันจะสู้คันไม่ไหวเนาะ
ใช้เดียวกันหมดเลยอ่ะ
คันมันแข็งครับ
คันแข็ง
เอาก็ยังได้ กับข้าว นี่เราดูสไตล์นะ หากินแบบนี้คันไม่ต้องเก็บใช่ไหม
คันปักทิ้งไว้เลย
<laughs> ที่เราดูแลเองเนาะ <laughs> มีเหยื่อก็แค่มาเกี่ยว อ้าว ไป2 แต้มแล้ว ลุ้นว่าจะมีช็อตใหญ่ๆยกโยก <laughs> ให้ได้ดูกันบ้างหรือเปล่า คันนี้เหมือนจะโดนครับทุกคน อู้โตหรือเปล่านี่ ดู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 อุ้ยมีช็อตแล้วครับอุ้ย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  อุ้ย น่าจะใหญ่หน่อยครับตัวนี้ นี่ เอา โอ้โหอ่านในพันยกหน่อย สูงหน่อยสูงหน่อยนี่ ตัวนี้ไซส์ข้อมือเนาะ
ใส่ข้อมือ
แหมไซส์เอาได้เนี่ยนะตัวนี้เนาะ
เอาได้เลย
<laughs> เอา มาแล้วครับตัวที่3แม่ที่ได้มาก่อนหน้านี้เล็กๆเหลือเกิน
เด็กไม่ว่าตายด้วย
<laughs> เอาละ3ตัวเรามี กับข้าวตอนเช้ากันแล้วครับ พิถีแบบนี้ก็ สบายสบายแล้วไม่อดแล้วนะนายพราน <laughs> มาหากับข้าวเดี๋ยวจะกินข้าวบ้านนายพรานเลยนะแล้วก็ มาตามติดชีวิตพรานมิตรครับวันนี้คลิปนี้ <laughs> เนี่ย
ปักไว้ที่เดิม
นี่ดู
แล้วเดี๋ยวมีเหยื่อค่อยมาเกี่ยวใหม่
นั่นไง <laughs> อะไรอ่ะ
ต้นโตด้วยทำไมตายอ่ะ
อุ้ย อุ้ยตัวนี้ใหญ่ ตายเหรอ โอ้ โหตัวนี้โตเลยนะพัน นี่ ดูครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนี่
โตอยู่เนี่ย
โอ้ เอาแล้ว แม่แต่ไม่น่าตายได้นะนี่นะ คันก็ไม่ได้แข็งมากครับคันนี้
คันก็เล็กเลย
ไซส์แบบนี้ปกติจะไม่ตายนะ
แต่แบบนี้ต้องดินตูมตามเนี่ย
นี่เดี๋ยว นกไอ้นี่ครับ รังก็ต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยเนี่ย มันร้องตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วตอนเรามาปักเบ็ดครับ นกอะไรน่ะ ร้องลั่นเลย สงสัยเราจะมาใกล้รังเขาเหมือนจะมาไล่อ่ะ เห็นร้องลั่นตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วครับ สังเกตนะจะร้องทั้งคลิปเลยนะ เอา
มันอยู่นี่เอง
แบบนี้ก็เขาเรียกชักเริ่มหมานแล้วนะนายพราน4 ตัวแล้วเนาะ
4 ตัว
3 ขึ้นติดๆนี่โดนไหมท่านละ16แล้วมั้งแล้วนี่เนาะ
16 ตัวแล้ว
มาที่คันสุดท้ายครับ เป็นไงนายพราน ไม่ได้เหรอ อ่ะไม่ได้ก็มาสรุปกันดีฝ่าวันนี้ เท่าไหร่
4
4โอ้พอได้กับข้าวแล้วนี่เนาะ ไปเข้าครัวกันดีฝ่าครับ <laughs> กลับบ้านแล้วนะ บ้านก็ไม่อยู่ไกลไม่อยู่ไม่ไกลหรอกโน่นนู้นเอง <laughs> ไปครับผมตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านกันครับครัวพื้นบ้านวันนี้เนี่ยเป็นครัวพื้นบ้านนอกสถานที่ใช่ไหมนายพราน แล้วก็ภาพคลิปแบบนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆเนาะ พรานมิตรจะทำกับข้าวให้กินใช่ไหม วันนี้มีเมนูอะไรอ่ะ
ทอดไข่
ทอดไข่เหรออ่ะเริ่มครับ นี่เป็นไงครับใครอยากเห็นนายพราน ทำกับข้าวนะ <laughs> เราจะทอดไข่ชะอมกันใช่ไหมนายพรานเช้านี้เนาะ
ไข่ชะอม
แล้วก็เราจะแกงส้มปลาช่อนใช่ไหม สองอย่างพอเนาะ พอกินแล้วครับ ก็เดี๋ยวแกงส้มเดี๋ยวให้นะโอมเป็นคนทำนะ มาดูไข่นายพรานกันนะพลิกได้ยัง
ได้แล้ว
เอาเลยเอา <laughs> นี่โอ้ย แม่หอมมาแล้วครับน่ากินน่ากิน ไข่เจียวเนี่ยภาษาคนเมืองกรุงเขาเรียกใช่ไหมนายพราน แล้วภาษาตราดบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรครับ
บ้านเราเรียกไข่ทอด
ไข่ทอด <laughs> หลายๆคนอาจไม่รู้จักนะภาษาตราดไข่เจียวเรียกว่าไข่ทอดครับผม เอาแล้วนายพรานแล้วอุปสรรคคืออะไรครับ
ฝนตก
ฝนตกเหรอ
ตกแล้วเนี่ย
บังคับสุกใช่ไหมเอาเลยตักเลย <laughs> ทอดไข่กลางฝนกันหายครับ
ต้องรีบตักเดี๋ยวน้ำท่วมกระทะ
<laughs> แม่นานๆจะทำกับข้าวออกกล้องสักทีเนาะ อุปสรรคมาอีก เอา โอเคโอเค <laughs> ดูดิ ปิดแก๊สเลย นี่ครับผม
เอาใจแล้ว
<laughs> ไข่พรานมิตรนะครับ แล้วมาต่อที่เมนูอะไรนะ
แกงส้มปลาช่อนทอดใส่หน่อไม้ดองจ้ะ
แกงส้มเหรอแกงอะไร
แกงส้มแกงส้ม
แกงส้มอ่ะมันต้องแกงส้มอ่ะมันใต้ไงใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แกงส้มใต้เนี่ยเขาจะนิยมลอยหน้าด้วยน้ำมะนาวใช่ไหมนะ
จ้า
ของนายพรานก็ไข่เจียวผ่าฝนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ <laughs>
เสร็จแล้วนะ
อันนี้แกงส้มก็เลยกลัวครับมาแกงอยู่ในบ้านเนี่ย ดูครับดู เอกลักษณ์ของแกงส้มใต้นะต้องใส่ขมิ้นนะ
จ้ะเนี่ยเหลือง
แล้วก็พริกแกงนี่ทำเองเนาะ
ทำเองจ้ะ
เน้นเผ็ดจัดๆเลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ยหอมน่ากินแล้วครับแบบนี้เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จเรียบร้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่าครับ มาครับทุกคน วันนี้กินข้าวบ้านนายพรานนะ แกงส้มปลาช่อนทอดครับ แล้วก็ไข่เจียวฤดูฝนของนายพราน <laughs> และอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
แกงไตปลาแห้งจ้ะ
ไตปลาคั่วแห้ง
ใช่จ้ะ
อ๋อของคนใต้ครับนี่วันนี้มากินกับข้าวใต้
แกงส้ม
แกงส้มอันนี้ไข่เจียวก็นะโอมเป็นคนปรุง แล้วก็ไตปลาคั่วแห้ง
จ้ะ
มาครับ แม่อยากลองไอ้นั่นเกิน แต่
อร่อยอร่อย
ไตปลาคั่ว มาครับมากินข้าวด้วยกัน เช้าๆนี่แกงส้มร้อนๆ อิ่มเรียบร้อยครับผม <laughs> มือนี้ แกงกับหมดถ้วยนี่ ก็ใคร อยากเห็นนายพรานเนี่ยคลิปนี้พามาถ่ายให้ดูแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว ถ้ามีเวลาก็จะมาทำอีกเนาะเพราะว่าเรายังมีตกเบ็ดลงคายปักเบ็ดอะไรเงี้ยยังได้เรื่อยๆนะนายพรานเนาะแล้วก็ทอดแห
ยังได้เรื่อยๆ
แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>